จ้ะ พริกผักต้มกับไข่ อีนี้มะระ ไปนากลับมืดไง เก็บมะระมาหน่อยนึง เอาเก็บกัน สารภีไม่แห้ง มันร้อนละ อันนี้ไข่เป็ดสามฟองนะจ๊ะ มะระขี้นกจ้ะเนี่ย พินกลับจากนามืดเลยวันเนี้ยกลางวันเมื่อเช้าเมื่อตอนเที่ยงไม่ได้ทำกับข้าวไว้ไงงานมันเยอะ กลางวันนี้เจอมะระก็เลยเก็บมา ไม่เป็นแพเลย หมักกับคั้นไอ้เนี่ย หมักน้ำเกลือไว้อะจ้ะคั้นแช่น้ำเกลือไว้ แล้วก็ทอดใส่รสดีลงไปหน่อย นี่กับข้าวยายพินเย็นเนี่ยสองคนตายายผักถั่วต้ม ถั่วต้มน้ำพริกเผาไข่ต้ม มะระทอด มะระทอดก็ทำง่ายๆจ้ะ มะระขี้นกจะอร่อยกว่ามะระจีนนะจ๊ะมะระจีนก็ทำได้แต่มันจะไม่ได้รสชาติจ้ะ ทอดไฟไม่ต้องแรงมากนะ ข้อสำคัญอย่าใส่น้ำปลานะถ้าใส่น้ำปลาถ้านั่นใส่รสดีได้นิดหน่อยจ้ะ ถ้าใส่น้ำปลาแล้วจะเค็มมากเลยเพราะว่ามะระเราค้าวกับไอ้นี่ไว้แล้ว ขยำกับเกลือไว้ไงยายพินขยำตั้งแต่ตอน เที่ยงแล้วจ้ะที่ยายพินกลับจากนาจ้ะ ทอดให้เกรียมๆกินกับข้าวต้มกุ้ยก็อร่อยจ้ะเพราะว่ามันได้รสชาติของขมนะ กับข้าวยายพินสองคนตายาย สามคนสิเดี๋ยวลูกยายพินกลับมาตอนดึกเขาไปทำงานจ้ะกลับกัน5 ทุ่ม ช่วงนี้ยายพินไม่ค่อยมีเมนูเด็ดๆให้เพื่อนๆดูเพราะว่างานมันยุ่งจ้ะ กินข้าวกินกับอะไรก็ได้แต่ขอให้กินกับคนรู้ใจเท่านั้นเนี่ย เหนื่อยกับข้าวแม่อร่อยเหนื่อยขนาดไหนแต่ถ้าเรากิน อยู่กับคน ที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเราก็จะมีความสุขจ้ะ ใช้ได้แล้วเนาะ อุ้ยยายพินโดนยากันยุงยุงกัดยายพินจะตักลงก่อนเนาะ มืดตึบเลยจ้ะ แค่นี้ก็ได้แล้วกับข้าวสองคนตายาย แต่จะน่ากิน คนโบราณเขาถึงต้องมีน้ำพริกไงจ๊ะน้ำพริกติดก้นถ้วยไว้ก่อน มีอะไรไม่มีอะไรก็มีน้ำพริกไว้ก่อน อย่างหนึ่ง ได้แล้ว น่ากินไหมจ๊ะ เดี๋ยวปิดประตู เตรียมกินข้าวกันตาแดงกลับมาแล้วตาแดงก็กลับมาจากทำงานแล้วก็ไปฉีดยานาอีกนะ ตอนนี้งานมันกำลังยุ่งจ้ะ สองคนตายาย น้ำเต้าหู้2 ถุงโอ้ย มีขนมด้วยนะเดี๋ยวไปเอามาให้ดู พาไปดูทำขนมไว้อยู่จ้ะสองคนตายาย หมวดมันแครอทเพื่อนๆอาจจะเห็นน้ำกะทิสีมันดำๆนะ ที่น้ำกะทิสีดำๆเนี่ยเพราะว่าน้ำมะพร้าวที่เขาเอามาคั้นมันเป็นมะพร้าวที่เพิ่งสอยลงมาจากต้นจ้ะ มะพร้าวอ่ะถ้าเขาสอยลงมาจากต้นแล้วเอามาคั้นกะทิเลยน้ำมันจะดำจ้ะมันจะไม่ขาว เนี่ย มะพร้าวถ้าจะใช้กะทิทำอะไรนะ ถ้าเป็นมะพร้าวที่ต่อยมาใหม่ๆอ่ะเราต้องเอาไว้หลายๆวันก่อนถ้าไม่งั้นพอทำสุกใหม่ๆมันจะไม่ดำหรอกจ้ะถ้าทิ้งไว้สักพักพอน้ำเย็นแล้ว สีมันจะดำอย่างเงี้ย เขาเรียกยางมะพร้าวมันออกจ้ะมันจะทำให้ดูไม่น่ากินเนาะ อันนี้คือมันแครอท ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะเปิดทีวีดูละ
นุ่มขึ้น
สองคนตายาย
เนี่ยแหละพี่โนลองโชว์ให้ดู
อันนี้ก็คือผืนกว้างนะคะเห็นว่าเป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้นี่ผืนกว้างมากแต่เวลา
ก็จะดูข่าวกันเตือน4 ทุ่มแล้วก็นอนจ้ะไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ต้องยก